นี้ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะ
ใช่ไหมแตะนิดหน่อยมันเหินแล้ว เนี่ยค่ะ P-SAVE นะคะ อันนี้รถแจ๊สค่ะ นี่ไปทางนี้ ขวา ขวา ไปทางขวา บ้านหนูไปทางนู้น มาลองวิ่งกับลูกค้า รถแจ๊สนะคะ เจนสองค่ะ ใส่สองตัว นะคะ นะ กดเบากว่าเมื่อก่อนเลยเนาะ
ครับได้อยู่
อ่า ได้อยู่เลยเห็นไหม เขาเคยติดรถตู้ไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็บอกว่า เออ ถามหาหา P-SAVE อยู่ ไปเจอในเพจแล้วทีนี้ แล้วก็กลับมาเจอกัน เออ ลูกค้าเก่า เขาบอกเขาเคยจำ จำได้สินค้า อันนี้รถเมียมาติดนะคะ อันนี้ใส่สองตัวค่ะ ไฟไม่ติดเนาะ ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่ติดครับ
โอเคแล้วเนาะ
ได้สิบ
อ่า
สิบห้ากิโลลิตร
อ่า ทีนี้ขับกลับรู้แล้ว ถ้าไม่แตะ แตะบางๆเองถึงปะ เมื่อก่อน
ไม่ได้เหยียบแล้วเนี่ย
เออบอกมันได้เหยียบเลย พอแตะบางๆไปปลายเท้าเนี่ยมันก็เหินแล้วนะพี่เนาะ
ได้อยู่ครับได้
แล้วนี่กองเขาใหม่ด้วย อ่ะ เนี่ยค่ะ ติดแล้วเทสเลย ลูกค้าซื้อไปใส่เองได้ด้วยนะคะ ใส่ไม่ยากนะคะ ไม่มีหมดอายุ ดีต่างกันที เนี่ยในรอบลดลงในรอบไม่เยอะ ถ้าเราใช้รอบลดลงนะคะ แต่รถเราไหลเองได้เนี่ย มันจะประหยัดน้ำมันนะคะ ลดการกดแตะเหยียบ พี่ก็มีรถตู้ด้วยนะ แล้วพี่เขาก็แตะเหยียบเป็นอ่ะ เขาบอกเขาก็ประหยัดนะ ถ้าเราแตะเหยียบเป็นอ่ะ ใส่อะไรยี่ห้ออะไรมันก็ได้ผลหมดแล้วพี่เนาะ
จริง
ถ้าความเข้าใจอ่ะนะว่าแตะยังไงแล้วมันจะประหยัดน้ำมันอ่ะ
จริงจริงถูก
แต่ถ้าเรากด ตีนหนักกดกดกดแล้วใช้รอบเยอะยังไงก็ไม่ประหยัดนะพี่เนาะ
ใช่
เนี่ย
กินอย่างเดียว
ใช่กินอย่างเดียวเนี่ย แตะปล่อยแตะปล่อยเดี๋ยวจะออกจากซอยนะคะ แตะปล่อยแตะปล่อยบางๆเองค่ะรถเหินเอง เบรกจะดีขึ้นด้วย แตะบางๆก็เบรกแล้วไม่ต้องกดลึกเหมือนเมื่อก่อนละ เหมือนได้รถใหม่ละ ตอนนี้ที่ได้พี่ได้เป็น จี เค แล้วจาก จี อี <laughs> เดี๋ยวซ้ายไปนะพี่นะ นะคะ P-SAVE ค่ะ ใส่หน้าเครื่องสองตัวค่ะ กับแจ๊สนะคะ เจนสอง ลูกค้ามาจากกรุงเทพค่ะ มาติดที่สำนักงานใหญ่เนาะ ติดเสร็จแล้วก็พาลองวิ่งลูกค้าเก่าค่ะ เขาก็บอกว่าเคยใส่ไปนี่ก็หา P-SAVE ไปเจอ อ่าทีนี้ไปหาเจอกันในเพจละ เมื่อก่อนไปเจอตั้งแต่สมัยพ่อออกตลาดนู้น อันนี้ออกมาได้เลย อืม ไปตามเท้าแล้วเห็นไหมอืม หลังติดเบาะ
ได้ได้อยู่นะเนี่ย
นะ
รอบมันตัดเร็ว
รอบมันเปลี่ยนเร็ว นะ ดีกว่าที่เคยใส่มาไหม ตัวที่ถอดออกไป
ดีกว่า
นะ ดีใจแล้วหาเจอแล้ว <laughs> ไว้เอารถตู้มาใส่เพิ่ม ตัวหนึ่งก็ยังดี มันจะได้เหินกว่านั้น จะได้ไม่ต้องใช้กล่องบ่อยๆ ใช้กล่องมันพอทีผสมตัวไม่ดีมันก็เป็นเป็นควัน อย่างนี้
งบประมาณสิงบประมาณ
ตัวหกร้อยเอง เพิ่มอีกตัวหนึ่งแหมพี่ไม่มีหมดอายุ
มันใส่ทั้งดีอย่าอย่าใส่ตัวเดียว
อันนั้นก็อยู่ที่พี่เนาะ
อ่าลื้อลื้อทั้งที
ถ้า ถ้ารุ่นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะใส่ได้สามตัว
ไหนซอยไหนซอยอีกซอย
ยังยังไม่ถึงที่ตรงไปอีก ถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยใส่สองสามตัวนะคะ เพราะมันเป็นเครื่องดนตรีพอดี ถูกป่ะ
ใช่
เขาบอกเราเดี๋ยวเขาเก็บมาทีเดียว โอเคแล้วเนาะ
ครับได้อยู่ครับเนี่ย
อ่ารถ นะ ดีต่างทันทีเนาะ โอเค
ต้องลองให้แม่บ้านใช้ว่า จะวิ่งกี่กิโลลิตร
เออ ทีนี้ก็อย่างในกรุงเทพเนี่ยพี่แค่เท้าจากเบรกเนี่ยรถมันก็ไหลแล้วเนาะ แล้วพอคันหน้าเขาชะลอเราก็เริ่มเบรกถูกป่ะ แล้วพอเขาเริ่มไปเราก็ปล่อยเอาเท้าจากเบรกข้างหน้ารถก็ไหลแล้วนะคะ มันจะได้ประหยัดน้ำมัน ลดการกดคันเร่งเนาะ
ใช่
อ่า แค่นั้นเองก็จะดีขึ้น เนี่ยเหินแล้ว ขอบคุณนะคะพี่
ครับ